มีหยังกิน
ก้อยก้อย
แน่ ก้อยปลา
อืม
ก้อยปลาหยังนี่
ปลานิล
มีหยังสับบัน
เอาก้อย คั่นบักนาว บ่เฮ็ดเป็นตอนคืออัน หยังก็ล่ะบักหยัง บักหยัง ตลาดพู้นแหล้ว บักหยังวะตลาด
นี่ผัก
ชื่อตัวเนาะ
ผัก
ไป
บ่ง
โอ้บงตะไคร้เก็บมาหลายอยู่ กับเกษตร
ก้อยมุน
อืม